ขนเยอะขนาดนี้ไม่กลัวหรอ นี่คนหรือคิงคอง พาแฟนไปตัดขนบ้างนะ ลูกหล้าผู้งามปานนี้ คือได้ผัวขี้ร้ายแท้ลูก How much you pay for her ทำให้เราอึ้งนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ยินคำถามนี้ออกจากปากเพื่อนเรา Care or not?
Not care.
<laughs> คือทำยังไงมันก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสายตาคนอื่นไม่ได้นะคะ นอกจากซะว่าจะเปลี่ยนแฟนนะคะ สวัสดีค่ะ กุ๊กนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง sirimasamee สำหรับคลิปวิดีโอนี้กุ๊กจะมาพูดถึงการถูกบูลลี่ในฐานะที่เป็นสาวไทยที่มีแฟนเป็นต่างชาติ ยิ่งถ้าแฟนของเราจัดอยู่ใน สาม สาม กลุ่มนี้แล้ว หนึ่ง ฝรั่งผิวสี สอง แขกตัวดำ สาม ฝรั่งมีอายุ ถ้าแฟนของเราจัดอยู่ใน สาม สาม กลุ่มนี้แล้วเนี่ย กุ๊กเชื่อเหลือเกินว่าสาวๆ หลายๆ คนคงเคยได้รับแรงกดดันการถูกบูลลี่ หรือคำถามจากสังคมมาพอสมควร อย่างคู่ของกุ๊กเนี่ยนะคะ ตอนแรกที่คบกันใหม่ๆเนี่ย จะถูกบูลลี่ทั้งจากคนที่รู้จักเรา และก็คนที่ไม่รู้จักเราเลยก็มี เนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ของกุ๊กกับแฟนมันก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างตัวกุ๊กนะคะ จะเป็นคนผิวขาวตัวอวบตาตี่ แต่พอย้อนกลับมามองที่แฟนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คอนทราสต์กันมากนะคะ ถ้าเปรียบแฟนของกุ๊กกับชายในวรรณคดีไทยนะคะ ก็จะเปรียบเหมือนกับขุนช้างนะคะอ่ะพูดอย่างภาษาบ้านๆเลยก็ขุนช้างมีลักษณะยังไงคะ รูปชั่วตัวดำดีหน่อยที่หัวไม่ได้ล้านเหมือนขุนช้าง มันจะเป็นภาพลักษณ์ของคู่รักที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ มันก็เลยทำให้สังคมมองคู่ของเราเหมือนกับคู่ที่มันดูประหลาด ดังนั้นมันก็เลยจะเป็นคำถามของสังคมที่ทั้งออกเสียงแล้วก็จากท่าทางสายตานะคะ ที่มองมายังคู่ของเราเนี่ยด้วยความสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงอยู่กับผู้ชายคนนี้ หรือว่าผู้ชายคนนี้มีดีตรงไหน หรือว่าผู้ชายคนนี้รวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราถึงคบกับเขาเป็นแฟนอยู่กับเขาได้อย่างเงี้ยนะคะ คือบางทีคำถามจากคนข้างนอกนะคะที่เขามองเราเนี่ยเขาก็อาจจะคิดไปต่างๆนานาแค่ความคิดที่ว่าเป็นคู่ที่มันดูไม่ลงตัวแล้วก็ไม่เหมาะสมแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแค่นั้นเอง แล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยก็จะชอบมีคำพูดแซวไล่หลังนะคะ มีสายตาประหลาดประหลาดมองมาที่เราจริงอยู่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ออกเสียงทางคำพูดนะคะ แต่สายตาและท่าทางนะกุ๊กสัมผัสได้เลยนะว่าเขาเหล่านั้นนะคิดอะไรกับเราอยู่ กุ๊กในตอนนั้นไม่เคยชอบตัวเองเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกสงสารแฟนทุกครั้งที่ถูกมองด้วยสายตาที่มีแต่คำถามในหัวของคนอื่นนะทุกคนเข้าใจไหมและจะขอยกตัวอย่างการถูกบูลลี่มาให้ฟังนะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอยกมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ฟังละกันนะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ วันนั้นกุ๊กจำได้ว่ากุ๊กพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเออเขามีปาร์ตี้สังสรรค์กันเล็กน้อยนะคะ แล้วตอนเย็นนะกุ๊กก็เลยพาแฟนกุ๊กไปด้วย เพื่อนก็ให้การต้อนรับดีมากนะคะ ก็พูดคุยสนุกสนานเฮฮาเป็นกันเองดีมากนะคะ แล้วมันก็จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่กุ๊กไม่คิดว่าเพื่อนของกุ๊กจะพูดออกมานะคะ โอเคถึงจะเป็นการพูดหยอกล้อกันก็ตามนะคะ แต่ว่าบางคำพูดมันสะกิดใจอะทุกคนเข้าใจไหม เพื่อนถามเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนถามว่า how much you pay for her ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษของกุ๊กมันไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ กุ๊กก็พอจะเดาความหมายของคำถามที่เพื่อนถามมาได้นะคะ ทำให้เราอึ้งนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ยินคำถามนี้ออกจากปากเพื่อนเรา ทุกคนพอจะเข้าใจความรู้สึกของกุ๊กบ้างไหมคะ ตอนนั้นยอมรับว่าเสียใจนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแค่พูดหยอกล้อกันเล่นก็ตามนะคะเหตุการณ์ที่สองนะคะ วันนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงสงกรานต์ แล้วกุ๊กก็ไม่ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็เลยพาแฟนเนี่ยไปเที่ยวที่กาญจนบุรี และระหว่างขาไปเนี่ยก็เลยแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำ เอ่อ เสร็จธุรงธุระแล้วก็เลยจะซื้อผลไม้นะคะ เป็นผลไม้แช่เย็นที่เขาขายตามปั๊มนะคะ กลับขึ้นมากินในรถนะคะ ในระหว่างที่กุ๊กรอซื้อผลไม้อยู่นั้นนะ เออ ก็เลยชวนแม่ค้าคุยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยได้รู้จักว่าเขาเป็นคนอีสานเหมือนกันกับกุ๊กนะคะ กุ๊กก็เลยบอกว่า เออ กุ๊กจะไปเที่ยวกับแฟนเนี่ย รอแฟนอยู่ แล้วสักพักแฟนกุ๊กก็เดินมานะคะ และแม่ค้าผลไม้น่ะ ก็เลยพูดเป็นภาษาอีสานว่า ลูกหลาผู้งามปานนี้ คือได้ผัวขี้ร้ายแท้ลูก สงสัยเขาสิรวยเนาะ คือได้ยินแบบนี้กุ๊กไม่ได้ดีใจนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าเกือบเก็บอารมณ์ไม่อยู่เหมือนกันนะ ก็ชักสีหน้าใส่แม่ค้าเหมือนกันนะ จ่ายตังค์เสร็จก็รีบดึงแขนแฟนออกมาเลยนะคะ แบบแสดงให้เขารู้เลยอะว่าเราไม่พอใจที่เขาพูดแบบนี้ เหตุการณ์ที่สามนะคะ วันนั้นจำได้ไปเที่ยวที่ฮานอยนะคะ เวียดนามกับแฟน คนเวียดนามน่ะเข้าใจผิดคิดว่ากุ๊กเป็นสาวเวียดนามนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้กุ๊กอมยิ้มนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะคิดว่า เอ่อผู้หญิงไทยกับเวียดนามเนี่ยอาจจะมีแบบรูปร่างลักษณะที่มันคล้ายคลึงกันนะคะ มันก็เลยทำให้เขาแยกไม่ออก เย็นวันนั้นน่ะกุ๊กจำได้กุ๊กไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะสักแห่งเนี่ยแหละที่ฮานอยนะคะ แล้วก็เดินจูงมือกับแฟน แล้วก็เดินสวนกับกลุ่มเด็กผู้ชายนะคะ อายุน่าจะสักประมาณ ยี่สิบ ต้นๆได้นะคะ สัก ห้าหก คนเนี่ยเดินสวนกันไป มันมีผู้ชายในกลุ่มนั้นนะเดินมาพูดกับกุ๊กอะไรสักอย่างนะ กุ๊กฟังไม่รู้เรื่องเพราะเขาพูดเป็นภาษาเวียดนามนะคะ เหมือนเข้ามาจับมือแฟนกุ๊กอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเหมือน shake hand นะคะ แล้วก็ทั้งกลุ่มนะคะ ห้าหก คนนะก็พากันกดไลค์อย่างเงี้ยนะคะ ยกนิ้วอย่างเงี้ย เหตุการณ์ครั้งนั้นที่ฮานอยนะมันก็เลยทำให้กุ๊กได้รู้ว่ามันก็ไม่ใช่แค่คนไทยที่มีความคิดแบบนี้นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะคะ อันนี้เป็นการถูกบูลลี่ด้วย ตัวหนังสือนะคะ ก็จะเป็นการโพสต์รูปคู่กับแฟนใน Facebook นะคะ อันนี้กุ๊กโดนบ่อยแต่ไม่เคยชินสักที เนื่องจากแฟนกุ๊กเนี่ยเป็นผู้ชายที่ ที่ขนเยอะนะคะ ย้ำว่าขนเยอะมากนะคะ แล้วทุกครั้งที่โพสต์รูปคู่กับแฟนเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่ได้โฟกัสที่หน้าตานะคะ เขาก็จะไปโฟกัสที่รูปร่างซะส่วนใหญ่นะคะ ก็บางทีเหมือนจะเม้นเอาฮา แต่มันก็มันไม่ตลกสำหรับเราอะทุกคนเข้าใจไหม ประมาณว่า ขนเยอะขนาดนี้ไม่กลัวหรอ นี่คนหรือคิงคอง พาแฟนไปตัดขนบ้างนะ อะไรประมาณนี้อะค่ะทุกคน ซึ่งกูรู้สึกว่ามันเป็นการบูลลี่ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเรามากเลยอะ เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ที่กุ๊กได้เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นช่วงแรกๆนะคะ ที่กุ๊กไม่เคยชินกับมันได้เลยนะคะ และถามว่าผ่านมาแล้ว สิบสาม ปีในการคบกับแฟนเนี่ย ระยะเวลา สิบสาม ปีอะทำให้เราชินขึ้นไหม จะตอบว่าชินมันก็ตอบไม่เต็มปากนะคะทุกคน เพราะกุ๊กรู้สึกว่ากุ๊กไม่เคยชินกับการถูกบูลลี่เลยนะคะ แต่แค่ว่ากุ๊กไม่ได้เอามาใส่ใจ ไม่เอามาเข้าหูเข้าหัวสมองมากเหมือนแต่ก่อนนะ ก็แค่นั้นนะคะ ช่วงปีแรกที่กุ๊กโดนบูลลี่ โดนสายตา โดนคำพูดแซวไล่หลังอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจิตตกไปพักหนึ่งเลยนะคะทุกคน กุ๊กไม่กล้าแม้แต่จะกระทั่งออกไปเดินข้างนอกไปไหนมาไหนกับแฟนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งไม่กล้าโพสต์รูปคู่ของตัวเองลง Facebook อ่ะ เพราะว่ากลัวเพื่อนจะเข้ามาแซวทำให้แบบกลัวแบบว่าตัวหนังสือคำพูดผ่านตัวหนังสือเขาอ่ะมันจะมากระทบกับจิตใจเรานะคะ มันก็เลยทำให้กุ๊กนอยไปพักหนึ่ง และช่วงที่อยู่กับตัวเองได้สักพักนะก็ได้มานั่งทบทวนนะคะ ทุกคนว่าหรือเป็นเพราะว่าเราแบบออกไปข้างนอกเราชอบแต่งตัวสบายๆ เราชอบใส่ขาสั้นเสื้อยืดหรือบางทีก็ใส่เดี่ยวออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนข้างนอกมองเราแบบภาพลบอย่างเงี้ยนะคะ มองเราไม่ดีอย่างเงี้ย ก็เลยมาเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่นะคะ ใส่ให้มิดชิดกว่าเดิม แต่ก็ไม่ไหวทุกคน โดนเหมือนเดิมค่ะ คือทำยังไงมันก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสายตาคนอื่นไม่ได้นะคะ นอกจากซะว่าจะเปลี่ยนแฟนนะคะ คนที่มาเปลี่ยนความคิดกุ๊กไปตลอดกาลเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะ ก็เป็นแฟนของกุ๊กนี่เองเนี่ยแหละค่ะ คือเขาก็สงสัยว่าทำไมกุ๊กดูไม่สดใสดูอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนกับเขานั่นแหละค่ะ ก็เลยได้มาเปิดอกกันว่าคือกุ๊กไม่ชอบสถานการณ์ที่แบบว่าชาวบ้านชาวช่องเขามาแบบมองคู่เราด้วยสายตาแบบนี้นะคะ ไม่ชอบที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ตอนนั้นพี่เขาก็พูดว่าไม่แคร์กับคำพูดนะ ไม่แคร์ว่าคนเขาจะมองคู่เราว่ายังไงนะคะ แล้วก็จะไม่โกรธแล้วก็จะไม่ตัดสินใครว่าดีไม่ดีแค่การเจอกันแค่ผิวเผินนะคะ ถ้าเผื่อชาวบ้านอยากรู้นะคะ ว่าคู่เราอยู่ด้วยกันเพราะอะไรเนี่ย ก็ให้เดินมาถามได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนั้นที่ที่คุยกันเปิดอกคุยกันครั้งแรกนะคะ มันก็เลยทำให้ความคิดของกุ๊กเปลี่ยนไป <laughs> ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา Care or not?
Not care.
<laughs> นะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินหน้าลุยเต็มที่นะคะ โชว์ความรักหวานแหววให้โลกได้รับรู้นะคะ ว่าเรารักกันแค่ไหน <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ฝากถึงสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังประสบพบเจอปัญหาแบบเดียวกันกับกุ๊กนะคะ ในการที่ถูกบูลลี่ในเรื่องของความต่าง เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของคู่เรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนอย่าไปสน อย่าไปแคร์นะคะ โฟกัสที่คนตรงหน้าเราก็พอ โฟกัสที่คนที่อยู่ข้างๆ คนที่จับมือเราก็พอนะคะ ขอให้ทุกคนฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วชีวิตก็จะแฮปปี้เหมือนเช่นกันกับคู่ของกุ๊กนะคะ และพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย